สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์เรียนภาษาดัชหรือเนเธอร์แลนด์เริ่มต้นออนไลน์ นี่คือการเริ่มต้นในการเรียนภาษาดัชเพื่อสร้างและเสริมทักษะในการเรียนอย่างเริ่มแรกจริงๆ สำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาก่อน หรือมีเพียงเล็กน้อย บทฝึกหัดที่ดิฉันได้ใช้เวลามาทำวิดีโอ เพื่อจะเน้นการพูด ขอย้ำนะคะว่าเน้นการพูด เพื่อให้เราสื่อสารกับเจ้าของภาษาให้เข้าใจซึ่งกันและกัน ดิฉันเคยเรียนแบบนี้มาก่อน เห็นว่าได้ผลดี เป็นการเริ่มต้นรู้จักภาษา เพื่อจะเป็นการปูทางให้ท่านได้ไปสมัครเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาได้ต่อไป ตามที่ทางรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ได้กำหนดค่ะ บทฝึกหัดมีหลายตอนมาก ท่านสามารถติดตามได้ตามเว็บไซต์นี้ และตามลิงก์ของเว็บไซต์ที่ดิฉันได้เขียนไว้ข้างล่าง ดิฉันจะพยายามทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราอยู่ในโลกสังคมออนไลน์ ซึ่งมีการแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน ในฐานะที่ดิฉันเป็นคนไทยคนหนึ่ง ก็พร้อมที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับทุกท่านที่จะมาอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อย ขอให้ท่านโชคดี ส่วนท่านที่เก่งภาษาดัชอยู่แล้ว โปรดคลิกออกไปจากวิดีโอ หรือเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ เราจะเริ่มต้นเรียนภาษา ด้วยการเริ่มต้นอ่านพยัญชนะที่ดิฉันยกตัวอย่างมานี้นะคะ จะเป็นพยัญชนะที่เขาเขียน ตัวใหญ่กับตัวเล็กนะคะ เราจะเริ่มอ่านกันเลยนะคะ R B C D A F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X I Z ขอบคุณที่มาเรียนกับเรา หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย หากต้องการติดต่อ ติดต่อผ่านเว็บไซต์ โปรดเขียนข้อความไว้ สวัสดีค่ะ